2021 แล้ว ใครไม่รู้จักแบรนด์แป้งพัฟเจ้านางเนี่ยถือว่า out มาก พูดถึงแบรนด์เจ้านางแล้วไม่แนะนำแป้งพัฟผสมรองพื้นตัวดีตัวดังของเขาเนี่ยคือผิดมาก เราใช้มาจนนับไม่ถ้วนนะทุกคนคิดดู Number one เรื่องปกปิดเนียนกริบกันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่ drop ไม่เป็นคราบ แต่นี่ว่าทุกคนน่าจะรู้เกี่ยวกับกิตติศักดิ์ของเจ้าตัวนี้กันอยู่แล้วแหละ แต่จะมากระซิบบอกว่าแค่นี้ไม่พอจ้ะ นอกจากหน้าเราจะสวยเนียนเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย คุณเขายังมีสารสกัดจากน้ำมันตับปลาฉลาม อ้าว งง งงละสิ เขาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ ไม่พอนะคะ นางยังใส่เทคโนโลยี Soft Focus ลงไป เพื่อช่วยอำพรางริ้วรอยอีกทุกคน แป้งพัฟมี 4 เฉดสีให้เลือกได้ตามสีผิวเราเลย ไม่ต้องกลัวหน้าลอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะเฉดสีเนี่ยเข้าได้กับผิวสาวไทยทุกคนเลย 1 กระปุกให้มาจุกๆถึง 10 กรัม ราคาสบายกระเป๋าเพียง 399 บาทเท่านั้นค่ะ